อีกเหตุการณ์มาดูว่าจะเจรจาตกลงกันได้ไหมคุณผู้ชม คืบหน้าเหตุการณ์ที่อ่างทอง หนุ่มวัยรุ่นอายุ 16 ปี เอาปืนไปข่มขู่รุ่นน้องอายุแค่ 11 ขวบ สั่งให้ลงจากรถเสร็จต่อยที่ท้ายทอยจนน้องเขาบาดเจ็บเลยนะคะ ปรากฏว่าล่าสุดคู่กรณีไปเจรจากันที่โรงพัก พ่อของเด็กที่ก่อเหตุนะคะถึงขนาดที่ร่ำไห้คุกเข่าลงขอโทษผู้เสียหายเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นเราย้อนกลับไปดูคลิปต้นเรื่องกันค่ะ
รีบกราบอะไรฮะ
แม่บอกให้กลับบ้านพี่เดี๋ยวแม่ด่า
บอกที่ไหน
บอกที่บ้าน
มึงอยากตายไปฮะ ฮะ อยากตายปะ นี่กูอารมณ์ดีแล้วนะลง
โอ้พี่
บอกให้ลงไงเฮ้ย ลงก็ลงดิฮะ มึงย่าดิ
นี่ด้วยความที่เป็นการใช้ความรุนแรงระหว่างเด็กกับเยาวชนนะคุณผู้ชมเราก็จะนำเสนอภาพเพียงแค่บางส่วนเพราะไม่สนับสนุนเรื่องการใช้ความรุนแรงอยู่แล้วแต่ว่า
ครับ
บอกที่ไหน
ในจุดที่เราตัดคลิปไปส่วนหนึ่งนี้ก็คือ
มึงอยากตายไป
อืม
น้องวัย 11 ขวบเนี่ยโดนรุ่นพี่ที่เห็นเนี่ยเอาปืนที่อยู่ในวงกลมเนี่ย
อยากตายปะ นี่กู
เออ
มาขู่แล้วจากนั้นต่อยเข้าที่ท้ายทอยจนน้อง
อารมณ์ดีแล้วนะลง บอกให้ลงไงเฮ้ย
ล้มลงไปกองกับพื้นนะคะ
ลงก็
ครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดอ่างทองผู้ก่อเหตุชื่อนายนนท์อายุ
ลงดิฮะ มึงย่าดิ
16 ปีค่ะเข้าไปทำร้ายน้องตีอายุ 11 ขวบขณะที่พ่อของนายนนท์เนี่ยพร้อมกับญาติได้พาลูกชายเข้าไปขอโทษน้องตีและคุณแม่แล้วนี่ไปขอโทษกันต่อหน้าตำรวจสภ.ศรีบัวทองเลยนะคะนี่คุณพ่อถึงขั้นที่ว่ายกมือไหว้ไม่พอนะคะคุกเข่าลงไปขอโทษแทนลูกชายแล้วก็ร้องไห้ตลอดการเจรจาเลยตำรวจก็เลยหันมาพูดกับเด็กเนี่ยเห็นหรือยัง
อืม ครับ
เขาไม่ได้ทำอะไรผิดเนี่ยพ่อเนี่ยก็ต้องมาขอโทษด้วยนะคะไปดูบรรยากาศช่วงนี้กันค่ะ
นี่
ขอบคุณค่ะพ่อหนูอายุย่าค่ะพ่อหนูอายุน้อยกว่าอย่าทำอย่างนี้ อย่าทำอย่างนี้
เนี่ยที่เพิ่งจะลุกขึ้นมานั่นคือคุณพ่อนะ
เออ ครับ
ส่วนน้องที่ก่อเหตุที่ยกมือไหว้นี่คือเสื้อขาวนี่คนนี้คุณพ่อนั่งอยู่ข้างๆนี่คือที่ไม่เห็นเพราะว่านี่อยู่ข้างล่างนี่
เออๆ โดนบังโดนบัง
โดนบัง
นี่
คุกเข่าขอโทษอ่ะ
อา
คือคุณพ่อเนี่ยบอกเลยยอมรับอ่ะตัวเองมัวแต่ทำงานเลยไม่ได้ดูแลลูกให้ดีนะคะขอโทษผู้เสียหายและจากนี้สัญญาเลยว่าจะดูแลลูกให้ดีกว่านี้มีเสียงคุณพ่อค่ะ
เสียใจเหมือนกันที่เด็กมันทำอย่างนี้ผมก็ ไม่รู้ว่ามัน
ขอโทษเขา อยากขอโทษเขาลูก
จะเกิดเรื่องแบบนี้ ได้ ผมก็ทำงานก็ไม่รู้ว่าลูกมันจะไป มีเรื่องมีราวกันขนาดนั้น ผมก็ขอโทษ ทางฝ่ายผู้ปกครองนั้นเด็กนั้นด้วย
ขณะที่นายนนท์เนี่ยบอกว่าตัวเองโมโหที่ถูกรุ่นน้องโยนงูใส่หน้า
อืม
ตอนแรกว่าจะจบเรื่องเหมือนกันแต่อีตอนเกิดเหตุมาเจอระหว่างทางเนี่ยน้องตียิ้มเยาะก็เลยไปทำร้ายน้องอีกครั้งแล้วหนูอายุ 16 ปีนี่เอาปืนมาจากไหนเนี่ยยังเป็นเยาวชนอยู่เลยอ๋อสรุปนะคะปืนปลอม
เออ ครับ อา
เหตุการณ์วันนั้นเนี่ยไปเจรจากับน้องตีและคุณแม่แล้วแล้วก็เรื่องก็จบลงด้วยดีแล้วแต่ว่าปรากฏว่า อยู่ๆมีรุ่นน้องไปทำคลิปที่เราเห็นเมื่อสักครู่อ่ะหลุดพอคลิปหลุดคุณแม่ก็โกรธเหมือนกับเป็นการไปปล่อยคลิปประจานกันอีกนะคะคิดว่าทางคู่กรณีคือผู้ก่อเหตุไม่จบไม่สำนึกผิดค่ะคุณแม่ก็เลยจะเอาเรื่องสุดท้ายมาเจรจาเคลียร์ใจกันที่โรงพักแล้วนะคะก็เมื่อทางคู่กรณีที่เป็นคนก่อเหตุเขามาขอโทษแบบนี้คุณแม่ก็ให้อภัยแล้วค่ะ
ครับ อืม
ตอนที่บอกว่าต่อยน้องพี่ไม่เห็นคลิปเนาะ แต่พี่เห็นคลิปอะมันแรงไปป่ะลูกรอบแรกไม่พอหรอลูกแม่ไม่เอาเรื่องนะรอบแรกอะถือว่าน้องผิดน้องโยนงูใส่หนูป่ะ แล้วรอบสองมันไม่ควรมีไหมอย่าทำอย่างนี้กับน้องกับคนอื่นอีกนะ
เออ
เอาจริงๆนะก็เหมือนลูกเหมือนหลานแหละแม่ก็สอนอย่าไปทำแบบนี้อีกนะคะ
ใช่ ครับ
ส่วนน้องตีคนที่ถูกทำร้ายก็ให้ข้อมูลตรงกันแหละว่าตัวเองก็ไปจับงูที่อยู่แถวประตูน้ำแถวบ้านแล้วงูมันพันมือเลื้อยพันมือก็เลยตกใจโยนงูออกไปไปโดนผู้ก่อเหตุก็คือรุ่นพี่เข้านะแล้วก็ถูกทำร้ายมาแล้วครั้งหนึ่งซึ่งตอนนั้นน่ะโดนตีทั้งที่แขนที่ขาบาดเจ็บสุดท้ายยังมาถูกอีกฝ่ายเอาปืนมาขู่อีกก็เลยกลายเป็นเรื่องนะคะ
อืม ครับ ครับ
ดูละครซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.